สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับน้ำและการจัดการน้ำครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย พื้นฐาน ถ้ามีน้ำอยู่เรากด G ใช่ไหม collect เนี่ย มันจะเป็นการตักน้ำซึ่งมันเป็นน้ำที่มันเป็นน้ำ สกปรกมีสารปนเปื้อน เราจะจัดการกับมันเนี่ยด้วยการเอามันไปต้มใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆทำไปนะ
ไม่โดนหรอก
นี่ เราจะต้มมัน เห็นไหมครับว่า dirty water เนี่ย
เสาบน
ต้มจะกลายเป็น boiled water ซึ่งน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นน้ำที่ดื่มได้ เบื้องต้นเรามีทุกคนอยู่แล้วเนาะ แล้วน้ำบอยไอ้น้ำต้มเนี่ย มันจะเอามาทำอะไรได้อีกก็ทำอาหารได้นะครับแล้วรวมถึงเอาไปทำพวกอาวุธระเบิดได้พวกนี้มันต้องใช้น้ำต้ม นี่เห็นไหม Molotov cocktail ต้องใช้น้ำต้ม ระเบิดขวด ฮะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอ location ที่
เป็นเหลืองแล้ว
ถูกใจแต่มันไม่ได้มีน้ำอยู่ใกล้ๆเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องหาน้ำมาใช้นะครับรวมถึงเทคโนโลยีที่เรามีในมือด้วยว่าจะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรได้บ้าง ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างหนึ่งที่ เราจะต้อง ใช้ในตอนเบื้องต้นนะ พึ่งฟ้าพึ่งฝนนิดนึงก็คือ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดี ถังรองน้ำฝนนะครับถังรองน้ำฝนถังรองน้ำฝนหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ Rain Water Collect วิธีใช้ถังรองน้ำฝนนะคือมันจะต้อง อยู่สูงนะครับ basic ของมันเนี่ยมันต้องอยู่สูง อยู่สูงกว่าจุดรับน้ำ วางงี้นะ สมมติวางงี้นะครับแล้วเราก็กดเข้าไปที่ดู วางเสร็จนะเราก็กดเข้าไปดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เฮ้ยมันรองน้ำไม่ได้เพราะอะไรมันต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนมันต้องรอฝนตกครับมันถึงจะเก็บน้ำได้จริงๆแต่น้ำบนฟ้าที่ตกลงมาเนี่ยมันก็ยังเป็นน้ำสกปรกเหมือนเดิม อ่ะแต่ไหนๆไหนละเราไม่มีบ่อน้ำอยู่รอบๆใช่ไหมครับเราก็ต้องการรองมันเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราให้มันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมีน้ำเป็น dirty water เนี่ยครับอยู่ในนี้1 2 3 4 ช่อง 4 ช่องช่องละ100ขวดเต็มที่ก็400ขวดถ้าเกิดเราอยากจะทิ้งนานๆล่ะ ถ้าเกิดจะทิ้งนานๆเนี่ย มันก็จะได้แค่400ขวดถ้าอยากได้มากกว่านี้เราก็ต้องซื้อถังน้ำครับเอาถังน้ำพันลิตรมาใส่ หน้าตามันเหมือนถังน้ำพันลิตรนะผมก็เรียกมันพันลิตรไปเลยแล้วกัน ตัวนี้ water tank water tank สมมุติถ้าเราซื้อ water tank มาแล้วทำงี้นะครับ ถ้าเราจะเชื่อมมันเราต้องกด V connect pipe อ่ะเชื่อมแล้วนะ
เฮ้ยมีเขาไม่จะโดน
เนี่ย Connect ไป เห็นไหมครับ พอเราเชื่อมมันเนี่ย มันจะมี เส้นเหลื่อมๆไหลไปทางนี้ อันนี้มันเป็นตัว guideline บอกครับว่า เฮ้ย เอ็งเชื่อมแล้วนะ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ถ้าเกิดว่าวาง water tank ไว้ตรงนี้ ต่อให้น้ำมันไหลลงมาฝนตกมันก็เก็บไว้ในถังนี้ครับ ถังนี้จะไม่ไหลต่อไปถังนี้ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เรามาทำนี้กัน นี่ พอวาง ไอ้ถังเก็บน้ำไว้ต่ำกว่าปั๊บเนี่ย เวลาฝนตกมามันจะลงถังนี้ แล้วมันก็จะไหลต่อไปถังนี้ครับ มันทำให้เราสามารถเก็บน้ำได้เยอะมาก เยอะแค่ไหน นี่คือถัง1,000 ลิตร นี่ 32 ช่องครับ ช่องละ100 ขวด เก็บไปเลย 3,200 ขวด แต่มันก็คือน้ำสกปรกอยู่ดี อันนี้ก็คือ basic เบื้องต้นนะครับ ต่อไป advance ดูอีกนิดนึง ผมทุบทิ้งละ advance นิดนึงก็คือเทคโนโลยีเราถึง เราสามารถ craft ปั๊มน้ำได้ ปั๊มน้ำเนี่ยผมจะเรียกว่าน้ำบาดาล เพราะว่ามันทิ่มไปตรงไหนมันก็จะได้ ของที่มันอยู่ใต้นั้นขึ้นมา นี่คือปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ปั๊ม water pump เวลาวางก็วางอย่างนี้แหละ แล้วถ้าอยากจะให้มันสูงขึ้นกด alternate นะครับ แล้วก็เอา scroll เมาส์ลากขึ้นมา มันจะได้สูงขึ้น สูงขึ้นเห็นไหม แต่มีแต่อีก มันจะสูงได้แค่นี้ ถ้าอยากได้สูงกว่านี้ล่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงนะครับ แต่ผมใช้วิธีนี้ วิ่งไปไกลๆบ้าน แล้วก็ ดันเมาส์ขึ้นอ่ะ ดันเมาส์เงยขึ้นนะครับ มันจะได้เงี้ย แล้วก็เสียบลงไปอย่างเงี้ย
ตอนนี้ลาม่าเข้าได้
นี่เห็นไหม ก็จะได้ปั๊มน้ำมา ถ้าอย่างนี้ปั๊บเราก็ไม่ต้องง้อฝนละ เราจะมีปั๊มน้ำ พอกด แต่ว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้ ถ้าไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟฟ้า เราจะต้องทำการสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อย่างของผมจะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำอยู่ตรงนี้ เราก็จะลากเชื่อมด้วยการลากสายไฟเข้าทั้งหมด แล้วก็ต่อสายไฟไปเข้ากับสายไฟเมนของบ้าน แล้วก็แจกจ่ายไฟไป อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าพอเราเข้าสู่โหมดสร้างปั๊บเราต้องลากสายไฟด้วยนะครับ
โอเค
กด X ครับ ลากเข้าไปในเครื่องแล้วกด X ทีหนึ่ง ก็เนี่ยเครื่องก็จะมีละ เนี่ย แต่ว่าพอเครื่องมันมีไฟปั๊บเนี่ย
ต่างว่า
พร้อมทำงาน มันก็จะเป็นอย่างนี้
ห้องนี้ต้องมี
เดี๋ยว
แล้วเปิดก่อน ห้องนี้ป่ะห้องกลาง
นี่
เบียร์
มันก็จะมีช่องเก็บน้ำแค่4ช่อง พวกนี้มันเติมน้ำไวมากนะครับ เพราะว่ามันดูดน้ำได้แรง เราก็ต้องสร้างถังน้ำให้มันอีกครับ เป็นอย่างนี้ นี่ เราก็ต้องต่อครับต่อตัว V มา เห็นไหมครับว่า น้ำดูดจากแท้งลงมานี่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมตินะ สมมติ เห็นไหมครับถ้าเราติดตั้งปั๊มน้ำตัวเนี้ย ต่ำกว่าแท้งน้ำน้ำมันก็ไม่เก็บครับน้ำมันไหลลงเพราะว่าปั๊มตัวนี้มันมีพลังแค่ดูดน้ำขึ้นมาไม่มีแรงดันน้ำพอแต่ อยากจะแก้ปัญหาแบบไหนแล้วแต่นะถ้าจะเอาปั๊มน้ำให้สูงขึ้นแล้วลงอันนี้ก็ได้ แต่สำหรับบางคนอ่ะที่เน้นแบบต้องสวยอ่ะต้องสวยงามเลยอ่ะ ก็ทำงี้ก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมกดผิดไปเลยระเบิดปั๊มทิ้ง
ดีแล้วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
เอาน้ำเอา water pump มาก่อนต่ำๆนี้แหละไม่เป็นไรแล้วก็ต่อไฟครับต่อไฟไปนี่
ร้าน
ทีนี้สิ่งที่เราต้องมีคือสิ่งนี้ครับนี่ เรียกว่าปั๊มน้ำอ่ะปั๊มน้ำที่ไม่ใช่ปั๊มน้ำบาดาลนะครับตัวนี้ water pump water pump พวกนี้มันแปลกนิดนึงคือมันต้องติดตั้งเข้าผนัง ต้องมีเสาให้มัน เนี่ยต้องมีเสาต้องมี wall ต้องมีเสาอ่ะให้มันถึงติดตั้งได้ มันไม่พร้อมติดตั้งกับพวกแพลตฟอร์มนี้หรือว่าวางพื้นก็ไม่ได้ไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นตัวส่งน้ำครับ
เมื่อกี้แค่
จะเป็นตัวส่งน้ำ
ด้วยไฟแดง ไฟแดง วิ่ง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 
วันนี้ผมแค่ติดตั้งให้ดูเฉยๆนะ มันจะเป็นตัวส่งน้ำ
กูแข่ง
พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยลากสายยางครับเอาสายยางนี้เสียบเข้าไปนู่นเอาสายยางนี้เสียบเข้าไปนี่ เห็นไหมครับว่าน้ำมันไหลย้อนทางนะ ไหลย้อนจากนี่ไปนู่นเป็นเพราะอะไรเพราะมันไม่มีไฟ เราทำไฟให้มันด้วยครับ กด X
มา ไม่รู้
นี่ พอมีไฟปั๊บเห็นไหมมันก็ปั๊มน้ำอย่างที่ควรจะเป็นก็คือลากน้ำจากบ่อนะครับ water pump เข้ามาที่ตัวมันแล้วก็ไปที่นี่ถ้าอย่างนี้ก็คือเราจะได้ เรียกว่าอะไรดีมันจะสวยกว่าครับ ทุบทิ้งละ
สู้สู้ด้วยเลือดคู่ ไงของดีป่ะ ไลท์อาร์เมอร์ ไม่มีตู้นี่หว่าไม่ต้องมีเสาก็ได้
เหล่านี้ก็จะเป็น พื้นฐานการทำน้ำนะครับการจัดการกับระบบน้ำเบื้องต้นของ เกมนี้นะ แน่นอนว่า เบื้องลึกกว่านี้ก็จะมีอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเสริมให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือตัวนี้ ครับตัวนี้เทคโนโลยีมันต้องมาประมาณหนึ่งนะ นี่ครับตัวนี้ Compact Water Filter Compact Water Filter เนี่ย เดี๋ยวมาดูจากตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามีฐานจากการที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ มันจะเป็นเครื่องทำน้ำบริสุทธิ์ครับ ตัวนี้ นี่
สายฟ้านี่ถ้าเราทำลายได้อะไร
6 วัตต์ เวลามีน้ำ ดูดขึ้นมานะครับ เวลามีน้ำดูด เวลามีปั๊มน้ำดูดขึ้นมาเนี่ยปุ๊บ แล้วมันก็จะเข้าสู่ตรงนี้ นะ พอเข้าสู่ตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ผมว่า ด้วยความที่ผมขี้เกียจติดตั้งปั๊มน้ำผมก็ turn เครื่องนี้ไว้บนถัง 2,000 ไว้บนถัง1,000 ลิตร แล้วเวลามันได้น้ำมา มันก็กรองลงมาไว้ตรงนี้นะครับ อัตโนมัติ พวกนี้จะได้เป็นน้ำนี่เลย Purify Water บริสุทธิ์ ดื่มได้ ใช้ดื่มได้ แล้วก็ใช้ประกอบอาหารได้ แล้วก็ทำอย่างอื่นได้หลาย ๆ อย่างครับ โอเค งั้นก็ ประมาณนี้นะครับ เครื่องเหนือกว่าเครื่องนี้มีก็จะมีอีก ก็จะเป็นเครื่อง ระดับอุตสาหกรรมละ เป็นเครื่องที่ผมใช้รดน้ำอยู่ ใช้ auto รดน้ำเพราะว่า auto ในการที่เราใช้ auto รดน้ำเนี่ย มันต้องเป็นน้ำบริสุทธิ์ครับ นี่จะเป็นเครื่อง 10 วัตต์พวกนี้ มันจะได้ฮะมันจะเปลี่ยน dirty water ครับ ให้กลายเป็น purify แล้วก็ ต่อเข้ากับตรงนี้ แล้วจากตรงนี้ก็ต่อแยกสายยางเข้าไปยังสปริงเกอร์ 4 จุดนะตรงนี้ ด้านบนก็ใช้เป็นแสงอัลตราไวโอเลต เพื่อฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องพึ่งแดด งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่กินยาธนูวะมึงอะ